แล้วก็นำหม้อมาตั้งนะครับเติมน้ำประมาณสิบลิตรท่านผู้ชมนี่นะฮะ น้ำมันสิบลิตรนะครับ เราก็ลงเป็นเครื่องเทศเราเลยนะฮะ เป็นขิงแผ่นนะครับลงไปเลย หอมแดงกระเทียมรากผักชีต้นหอมนี่นะครับ รวมถึง พริกไทยขาวเม็ดอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพริกไทยขาวเม็ดเนี่ย ห่อผ้าขาวบางก็ได้หรือจะเป็นห่อถุงชาอย่างนี้นะครับ นะฮะ พริกไทยจะได้ไม่กระจายนะครับแล้วเราก็มาปรุงรสชาติเลยครับผมจะใช้น้ำต้มไก่เนี่ยครับ ทำเป็นน้ำซุปด้วยนะครับ ก็ปรุงรสชาติ ไปก่อนเลยนะครับเกลือ ลงไปครับประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ สองช้อนโต๊ะเช่นกันครับ ลงไปครับนี่นะฮะ แล้วก็ตามด้วยเป็นผงปรุงรส ไก่นะฮะนี่นะครับลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็จะให้ น้ำเดือดนิดนึงแล้วก็ให้เครื่องเทศออกกลิ่นพอน้ำเราเดือดแล้วนะครับรวมถึงเครื่องเทศ ออกกลิ่นแล้วนะครับหอมแล้วก็ลงไก่เลยนะครับ นะครับลงไก่ลงไปเลย นี่นะครับเราจะต้มไก่ของเราอยู่ที่ประมาณสามสิบนาทีเราต้มไก่มาสามสิบนาทีแล้วนะครับนี่นะฮะ ก็มาเช็คไก่กันเลยนะครับใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเสียบลงไปนี่นะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ไม่มีเลือดออกมาอย่างนี้นะครับก็ได้นะครับตักขึ้นเลยครับ เครื่องเทศมาด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้คือว่าเครื่องเทศ ออกกิน เรียบร้อยแล้วนะครับไม่เป็นไร นี่นะครับ เราก็ลงตับไปเลยนะครับ ตับจะใช้เวลาประมาณ อ่า สิบนาทีก็ได้นะฮะสิบนาทีแล้วนะครับตักขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องต้มนานนะฮะสำหรับตับ เดี๋ยวจะแข็งแล้วก็กระด้างนะครับทานไม่อร่อยนะครับตักขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับกำลังนุ่มกำลังสวยนะครับแล้วเราก็มาลงเป็นเลือดนะครับ เลือดนี่ก็จะไม่นานเหมือนกันนะครับ ต้มอยู่ประมาณห้านาทีถึงเจ็ดนาทีก็ได้นะครับสำหรับเลือดนะครับ ห้าสิบกล่อง ก็ให้เลือดห้าก้อนนี้เยอะมากนะครับอันนี้ อยู่ที่สี่สิบกล่องเดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกสิบกล่องนะครับเรียงไม่หมดนะครับ เป็นเนื้อไก่เลือดตับนะฮะแตงแตงกวาแล้วก็เป็นน้ำจิ้มนะฮะ แล้วเราก็จะมีน้ำซุปด้วยนะครับ